ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoSpeed ทู Channel นะครับ เทปนี้เราจะพาทุกๆท่านไปดูไฮไลท์นะครับ ในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสี่ นำรถรุ่นใหม่ๆ รถต้นแบบรวมถึงรถที่พร้อมจะขายในปีนี้ในหลายๆค่าย มีโปรโมชั่นกับราคาที่น่าสนใจจริงๆนะครับ มาดูกันที่บูธแรกนะครับเป็นบูธของทาง BMW นะครับ ได้ขนเจ้า ไอ สี่ แล้วก็ All New เอ็ม สอง นะครับ Coupe นะครับ รวมถึง BMW XM นะครับ ส่วนทางค่ายจากเกาหลีนะครับ HUYNDAI นะครับ แน่นอนครับ เปิดตัวเมื่องาน Motor Expo ครั้งที่แล้วนะครับ งานนี้โชว์แบบเต็มรูปแบบสำหรับเจ้า Stargazer นะครับ ถือว่าเป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งจากอินโดนีเซียนะครับ ที่ทาง HUYNDAI นำเข้ามาขายถือว่าน่าสนใจจริงๆนะครับสำหรับรถครอบครัวอีกหนึ่งยี่ห้อและหนึ่งรุ่นครับ มาดู Honda เนี่ยเปิดตัว CR-V ใหม่นะครับในงานครั้งนี้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเจเนอเรชันใหม่ที่ใครหลายๆคนรออยู่นะครับสำหรับเจ้า CR-V นั่นเองนะฮะส่วนบูธทาง Mitsubishi นะครับก็โชว์นะครับสำหรับ เอ็กซ์ อาร์ ที นะครับคอนเซ็ปต์น่าจะเป็นรถต้นแบบที่จะใช้ในไททันตัวใหม่ล่าสุดของทาง Mitsubishi นั่นเองนะครับ ใครหลายๆคนอยากจะรู้ว่าหน้าตาไททันตัวใหม่จะเป็นยังไงก็ไปดูได้ในงานนะครับสำหรับ MERCEDESBEN นะครับหรือ Mercedes อี คิว นั่นเองแน่นอนครับเปิดตัวกันไปเร็วๆนี้สำหรับเจ้า Mercedes อี คิว บี นั่นเองนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มจากรถเจ็ดที่นั่งนะครับสไตล์ เอส ยู วี แต่ตอนนี้เป็นไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นตระกูล จี แอล บี นั่นเองนะครับก็ถือว่าใหญ่โตอยู่นะครับสำหรับรถไฟฟ้ากับราคาที่น่าสนใจจริงๆแล้วข่าวล่าสุดมาว่าจองเต็มอัตราแล้วนะครับค่ายจีนอย่าง บี วาย ดี นะครับที่ต้องบอกเลยว่าขายดีจริงๆนะครับและงานนี้ก็ขนเจ้า Dolphin มาโชว์นะฮะก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับสำหรับ Dolphin นะครับสำหรับ เอ็ม จี นะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับกับการเปิดตัวกันอย่างต่อเนื่องนะครับเติม segment กันแบบสุดๆนะครับตั้งแต่ เอ็ม จี สี่ Electric เมื่อตอนปลายปีนะครับแล้วเมื่อตอนก่อนที่จะเข้างาน MOTORSHOW ครั้งนี้นะครับสำหรับเจ้า อี เอส ตัวใหม่หรือว่าตัว อี พี ที่เป็น Minor Change นั่นเองนะครับก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สไตล์วากอนนะครับเปิดขายแล้วก็มีทดสอบขับกันเรียบร้อยแล้ว แล้วยังมี big surprise นะครับบอกได้เลยว่าใครหลายๆคนเนี่ยถึงก็ต้องไปมุมล้อมบูธ เอ็ม จี ในงานนี้นั่นก็คือ Maxus เก้า นั่นเองนะครับเป็นรถสไตล์ Luxury ที่เป็นเจ็ดที่นั่งแบบ วี ไอ พี นะครับ โอ้โห ออปชั่นเขาล้นจริงๆ แล้วเขาขายจริงแน่ๆนะครับ กลางปีนี้รับจองแล้วด้วย แต่ราคายังไม่ได้เผยมาครับสำหรับเจ้า เอ็ม จี Maxus เก้า นะครับ ส่วนทางบูธ TOYOTA นะครับ ก็มี All New Toyota Prius นะครับ พี เอช อี วี แหมปีที่แล้วก็ส่งไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ มานะครับ และก็ยังขนเจ้ายาริสตัว Minor Change มาด้วยนะครับ ทีนี้มาดูค่ายจีนอีกหนึ่งค่ายนะครับ ทาง Great Wall นั่นเองนะครับ ที่เอาเจ้าแท้งห้าร้อยนะครับมาโชว์นะครับ ข้ามมาดู Ford กันบ้างครับ Ford นี่ต้องบอกเลยว่างานนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ไม่ธรรมดาสำหรับบูธ Ford นะครับ ต้องบอกเลยว่า Ford เนี่ยปรับเปลี่ยนรุ่นย่อยหลายๆรุ่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ranger Raptor นะครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลมาแล้วนะครับ แล้วก็ยังมี Everest ตัวใหม่นะครับ ที่เป็น Wildtrak ก็ถือว่าน่าสนใจนะครับสำหรับบูธ Ford ในครั้งนี้นะครับ และนี่ก็เป็นแค่บางส่วนครับในงานมอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสี่ ต้องบอกเลยว่ามีรถอีกมากมายมอเตอร์ไซค์อีกหลายๆรุ่นนะครับที่เรามาพูดให้ฟังไม่หมดนะครับ ดังนั้นนะครับเรียนเชิญทุกๆท่านนะครับไปเยี่ยมชมบูธต่างๆรถที่คุณอยากจะได้ไปลองขับนะครับมีสนามทดสอบที่ทะเลสาบนะครับได้ทดสอบรถกันเกือบทุกรุ่นนะครับที่คุณอยากจะได้ในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้นะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนถึงวันที่สองเมษายนนะครับแวะเวียนไปได้ครับมอเตอร์โชว์ครั้งนี้แล้วคุณจะได้รถที่คุณชอบครับ